วันนี้ป้าอ้อยจะชวนเพื่อนๆมาทำแชมพูมะกรูดใช้เองกันนะคะ ช่วงนี้มะกรูดออกกำลังออกลูกเยอะ นำมาล้างน้ำนะคะ แช่ด้วยน้ำเกลือ ขัดผิวที่เป็นหลุมๆนะคะ เพื่อล้างฝุ่นละออง พอสะอาดแล้วเราก็นำมาหั่น หั่นแบบผ่าครึ่งให้เป็นหกชิ้นหรือแปดชิ้นก็ได้นะคะ เราจะนำใส่หม้อนะคะ ใส่น้ำให้ท่วม ให้ท่วมปนี้ประมาณนี้ก็ประมาณครึ่งหม้อนะคะ เพราะว่ามะกรูดป้าอ้อยก็เยอะพอสมควร เรานำมาตั้งต้มด้วยเตาถ่าน การต้มด้วยเตาถ่านเนี่ย เราจะใช้เวลานานกว่าเตาแก๊สนะคะ เราจะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าผลมะกรูดจะเปื่อยนะคะ เมื่อเย็นตัวลงเราก็จะนำมาบี้ๆนะคะ เพื่อให้เม็ดเขาหลุดออก เม็ดของมะกรูดเนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะคะ ถ้าเราเอาออกตอนหั่นเขาจะเอาออกยากซะหน่อย ป้าอ้อยก็เลยใช้วิธีว่าต้มให้เปื่อยยุ่ยแล้วเราค่อยมาบีบเอาเมล็ดเขาออกนะคะ เมื่อเมล็ดเขาหลุดลงเขาจะตกตะกอนอยู่ เราจะใช้แต่ผิวผลของมะกรูดนะคะ เพื่อที่จะเราจะนำไปปั่นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะตักผลของมะกรูดนะคะ เนื้อมะกรูดใส่โถปั่นเลยนะคะ เราจะตักเอาแต่เนื้อผิวหรือผลมะกรูดนะคะ เมล็ดเขาจะตกตะกอนอยู่ด้านล่าง เราจะนำมาปั่น ตักเอาน้ำมะกรูดเทพอท่วมเนื้อของมะกรูดนะคะ เมื่อเราปั่นเนื้อมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเนื้อที่เราปั่นละเอียดแล้วมาผ่านการกรองนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบางสองชั้นนะคะ ใส่สองชั้นเลยแล้วเราก็จะมา กรองนะคะ เอาให้ละเอียด ไปอีกนะคะ เพื่อเอาเนื้อที่ได้จากการกรองเนี่ยไปทำแชมพูนะคะ เมื่อเราได้เนื้อมะกรูดที่ละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็ เตรียมแชมพู แชมพูเด็ก ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มีขายตามท้องตลาด ทั่วไป และเราก็เติมพวกน้ำมัน มะพร้าวหรือ น้ำมันมะกอกนะคะ วิตามินอี ถ้าเรามี เราก็ ใส่เข้าไป เราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ และเทแชมพู อ่อนๆนะคะ แชมพูเด็ก เทลงไป เป็นส่วนผสมที่เราจะต้อง นำมาคนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน ให้เป็นละเอียด ทั้งแชมพูทั้งวิตามินที่เราใส่ลงไปนะคะ คนไปเรื่อยๆ ก็จะได้แชมพูสูตรธรรมชาติ สูตรธรรมชาติที่ ไม่มีสาร เจือปนนะคะ สระได้ บ่อยๆ สระได้ทุกวัน เป็นแชมพูที่ อ่อนละมุนกับเส้นผมค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะ นำขวดหรือขวดแชมพูเก่าของเรานะคะ มา บรรจุ แชมพูมะกรูดที่เราทำเสร็จนะคะ เทใส่บรรจุใส่ขวด เก็บเข้าตู้เย็นไว้ใช้ได้นานด้วยนะคะ หรือ เราแบ่งปันให้เพื่อนบ้านญาติพี่น้องนำไปใช้นะคะ เพราะเราไม่ได้มีใส่สาร กันบูดหรืออะไรนะคะ เราจะใช้ สูตรธรรมชาติล้วนๆนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิท เก็บเข้าตู้เย็น เก็บไว้ใช้ได้นานหลายเดือนนะคะ เราก็จะได้แชมพูที่เราทำเอง ใช้เอง แชมพูสูตรธรรมชาติ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ